แบบฝึกหัด เจ็ดจุดสาม สร้างรูปสี่เหลี่ยมจากเส้นทแยงมุมที่กำหนดพร้อมเติมคำตอบนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ รูปสี่เหลี่ยมกขคงเป็นรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ รูปสี่เหลี่ยม ดี โอ เอ็น จี เป็นรูปสี่เหลี่ยม คางหมูนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ รูปสี่เหลี่ยม บี เอ ดับเบิลยู แอล เป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปว่าวนะคะ ต่อไป รูปสี่เหลี่ยมจทมสเป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้านขนานนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ที เอช เอ วาย ที่เส้นทแยงมุมตัดกันที่จุด O มุม เอช โอ เอ มีขนาด เก้าสิบ องศานะคะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เอฟ ยู เอ็น ดี ที่เส้นทแยงมุมตัดกันที่จุด M M F N ส่วนของเส้นตรง ดี เอ็ม ยาว สี่ หน่วยนะคะ